อันนี้เป็นเทียนกลิ่นใหม่นะครับของพันปุรินะฮะจะบอกว่านะครับ เทียนเนี่ยนะฮะที่เป็นเทียนหอมนะ ที่ดีอ่ะมันควรไม่มีควันนะข้อที่1นะครับแล้วก็ มันจะละลายทั่วนะครับสังเกตปะ มันจะละลายแบบ ทั้งหมดนะครับจริงๆจุดต่อครั้งนะครับก็แนะนำประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับคือถ้า เกินไปมากบางทีมันก็จะแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ คือกลิ่นมันอาจจะมากเกินไปมันอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับแต่ก็สักประมาณชั่วโมงอ่ะกำลังดีเนื่องจากว่าจริงๆจุดทุกครั้งอ่ะเราต้องให้ เจ้าตัวเทียนนะครับมัน ละลายทั่วก่อนนะ ไม่แนะนำให้จุดแล้วแบบ แหว่งแค่บางจุดแต่มันก็จะมีเทียนหลายแบรนด์นะครับที่จุดยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะแบบเป็นโหว่ๆนะครับละลายไม่ทั่วนะฮะก็ต้องชื่นชมนะครับว่าเทียนของแบบทางพันปุรินะเป็นแบรนด์ไทยที่ทำเทียนได้ ดีนะครับแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะก็ลองดูนะฮะกลิ่น จะบอกว่าคือกลิ่นผมว่ามัน เท่ดีนะครับไม่หวานเกินไปไม่เข้มจนเกินไปนะครับเป็นกลิ่นที่แบบเหมาะจุดในบ้านกลิ่นหนึ่งเลยนะครับผม